ความเชื่อส่งผลลัพธ์ยังไงต่อชีวิตของคุณ โบวี่มีคำตอบผ่านเรื่องเล่าเรื่องนี้ค่ะ มีครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวตัวเล็กๆ และสิ่งที่ลูกสาวตัวเล็กๆเห็นนะคะ เขาจะเห็นคนเป็นพ่อทำร้ายคนที่เป็นแม่ของเขาอยู่เสมอๆ จนเหตุการณ์นี้ค่ะ มันกลายเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ กับครอบครัวนี้ และผู้เป็นแม่เองเมื่อถูกทำร้าย ก็เกิดการเสียใจแล้วก็บ่นด่าว่าหรือพูดเรื่องราวต่างๆให้ลูกฟัง และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเมื่อลูกโตขึ้นค่ะ ลูกเจอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตัวเองในวัยเด็ก เจอแบบนี้โดยเป็นธรรมชาติ มีแฟนรักกันมากเลย แล้วแฟนของเขาจะทำร้ายเขาอยู่เสมอๆ จนเลิกกันไปแล้วหาคนใหม่ เขาก็จะเจอแฟนรูปแบบเดิม คำถามต่อมาคือเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวคนนี้ ภาพในวัยเด็กของเขา เขาให้ความหมายว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนรัก คำว่ารักเท่ากับการถูกทำร้าย คำว่ารักเท่ากับความเจ็บปวด และสิ่งนี้ค่ะ มันได้ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเขา ไม่ว่าเขาจะมีแฟนกี่คน คำว่ารักเท่ากับความเจ็บปวด ยังคงเป็นโปรแกรมที่ยังคงทำงานอยู่เสมอในจิตใต้สำนึกของเขา คำถามต่อมาแล้วจะทำยังไง เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเริ่มฉุกคิดว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา หรือมันมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนมัน เราต้องการสร้างผลลัพธ์ใหม่ สิ่งที่เราทำได้ทันทีข้อที่1คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน ซื่อสัตย์กับความรู้สึกกับตัวเองก่อนว่าความสัมพันธ์ที่ดีที่เราต้องการคืออะไร การเงินที่เราต้องการคืออะไร หน้าตาชีวิตที่เราต้องการคืออะไร นี่คือข้อที่1นะ แล้วข้อที่2คือ ตอนนี้ ความสัมพันธ์ด้านการเงิน ของเราเป็นแบบไหน ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราเองกับตัวเราเองเป็นแบบไหน ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราเองกับคนรักเป็นแบบไหน เพื่อที่จะให้เรารู้ว่า ตอนนี้เราเป็นแบบไหน แล้วเลือกว่าเราจะไปถึงจุด B เราจะไปยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกที่จะซื่อสัตย์ว่า ฉันรู้สึกไม่ดี กับคนรัก ฉันรู้สึกไม่ดีกับการเงิน ฉันรู้สึกไม่ดีกับการงานตอนนี้ นั่นคือสัญญาณที่สำคัญ เพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าไปสืบค้น ในตัวของเราเองว่าอะไรคือสาเหตุของความรู้สึกนั้น อะไรคือสาเหตุ คือต้นตอ คือรากของมันจริงๆ ของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ความยากจะอยู่ตรงที่ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันเป็นความเชื่อ และมันเป็นการขับเคลื่อนของจิตใต้สำนึก มันคือเราโดยธรรมชาติ แล้วเรามักจะดูไม่ออกนอกจากผลลัพธ์ของมัน รู้แล้วคุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองแล้ว ง่ายมากเลยค่ะ นั่นก็คือการสร้างความรู้สึกใหม่มาแทนที่ สมมุติเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของหญิงสาวเมื่อสักครู่นี้ หญิงสาวคนนี้เขาสามารถสร้างความรู้สึกใหม่มาแทนที่ความรู้สึกเดิมได้ทันที นั่นก็คือความรัก ความรู้สึกเดิมคือความรักเท่ากับความเจ็บปวด ความรักเท่ากับการบาดเจ็บ เท่ากับการถูกทำร้าย สิ่งที่ทำได้ทันทีคือเปลี่ยนความรู้สึกในความคิดของเรา ว่าความรักเท่ากับการดูแลอย่างดี ความรักเท่ากับทำกับข้าว ความรักเท่ากับรีดผ้า ความรักเท่ากับพาไปเที่ยวในสถานที่ที่เราชอบ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะค่อยๆเปลี่ยนกลไกในจิตใต้สำนึกของเรา คือเรากำลังป้อนผลลัพธ์ทางความรู้สึกใหม่ๆลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา ในช่วงเริ่มต้นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ที่ความรู้สึกเดิมมันจะผุดขึ้นมา แต่เรารู้แล้วว่าอาวุธของเราคือสร้างความรู้สึกใหม่เข้าไปแทนที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้สึกเดิมมันผุดขึ้นมา เราสร้างแทนที่ สร้างแทนที่ สร้างใหม่ สร้างใหม่ไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหย่อนเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆ ลงไปในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง คุณย่อมต้องได้พืชชนิดใหม่ๆ ใช่หรือไม่ เหมือนกันเลยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหย่อนเมล็ดพันธุ์เดิมๆลงไป พื้นที่ตรงนั้นมันก็จะเติบโตเป็นพืชเดิมๆ นี่คือกระบวนการและเป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุด ที่ทุกคนสามารถเอาไปเช็คตัวเองผ่านการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื่อสัตย์ เราเลือกจุดใหม่ที่เราต้องการจะไป เราใช้ความรู้สึกที่เราไปถึงจุดใหม่นั้นแล้วมาขับเคลื่อนชีวิตของเรา สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ภาพตรงหน้าค่ะ สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัว สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ในหัวใจของคุณต่างหาก ภาพตรงหน้าเป็นเพียงเหตุการณ์สะท้อนความคิดของคุณ เป็นเพียงเหตุการณ์สะท้อนความรู้สึกของคุณ ถ้าอยากเปลี่ยนภาพตรงหน้า เปลี่ยนที่ความคิด คิดใหม่ คุณจะรู้สึกใหม่ ไม่มีทางที่คุณคิดเรื่องเดิมๆ และคุณจะได้ความรู้สึกใหม่ คลิปนี้สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเพื่อนๆได้ คอมเมนต์มาบอกกันนะคะว่าได้อะไรดีๆจากคลิปนี้บ้าง
กดไลค์ด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไป ชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบกด
ไลค์
และ
กดแชร์
โอเค สำหรับวันนี้โบวี่และ
ทิชา
ไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย